มาเด้อ แซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้กินกับลูกชาย อยู่นำกันสองคนเบิดมื้อ ขาลอยเบิด มันต้องตัด เออ ตัดอย่างนี้ ปึ๊บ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  ตำเส้นใส่หมูยอ แล้วอุบลพี่น้อง เมื่อนั้นไปอุบลมา เบิ่งสภาพ จากเมื่อเช้า สวยเหมือนนางฟ้า ตอนนี้ 2 ทุ่ม เหมือนอะไรไม่รู้ <coughs> ผัก ลืมบอก มันมีผักแบบ ผักชะอม อื้อหือ หมูยอ ใส่ได้อยู่ เรื่องฮ้อน ฮ้อนเหงื่อแตกจนหน้าแดงหมด มื้อนี้ต้องขอบคุณลูกค้า ยอดมัน เราถึง 50,000 ไหม
อยู่ตรงไหน
แอบ สามขีดข้างบนน่ะ แล้วก็ดูจัดการการเงินก่อน การเงิน การเงิน แล้วก็รายงาน 49,000 นี่คือยังไม่ปิดร้าน 2 ทุ่มครึ่ง 49,000 แล้วพอดีแหละ เข้าพรุ่งนี้ เงินประชารัฐ บักอย่างเมื่อยพี่น้อง คนสากได้ขายของเนาะ โดนๆ ได้มาย่างเติมของ เติมทางหนึ่งเบิด ผัดสิมานั่งทางหนึ่งก็เบิด <laughs> มันก็ขายม่วนดีอยู่ แต่มันเมื่อยอยู่เนาะ ชีวิตแม่ค้า มันบ่คืออันเจ้าของโรงงานเด้เนาะ อยู่บ้านแหนม สั่งอย่างเดียวให้เขาเฮ็ด มื้อนี้ โอ้ คนแบบถล่มทลายมาแบบ ขนาดระบบล่มนะ ล่มไปสองสามรอบคือกันน่ะ แบบมันสแกนไม่ได้อะ แต่ใช้วิธีให้พวกยายๆ ป้าๆ ลาวเลือกซื้อ เลือกซื้อไว้เลย เฮาก็คิดเงินสแกนของตามปกตินี่ล่ะ แล้วเฮาเอาบัตรประชาชนเขาไว้ คือจั่งใดมันก็ต้องได้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันก็บ่เสียหาย เฮาเก็บบัตรไว้ มื้อเว็นนี่แม่นเป็นเกือบ 10 บัตรพู้นมั้ง คือให้เพิ่นเอาของสแกนขาย สแกนขายไป ตัวไหนเกิน 300 ก็คิดเงิน อันนั้นนั่นน่ะ ประมาณ เทคนิคนิดๆ หน่อยๆ เด้อพี่น้อง มันจั่งบ่ต้องเสียลูกค้า แต่ถ้าว่าลูกค้าอยู่ไกล อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง คันข้ามหมู่บ้านมา เฮาก็บ่แน่ใจ หรือว่าคันเขายอมเอาบัตรทิ้งไว้ มื้อลุนจั่งมาเอาจั่งซี้ก็ได้ เอาของไปก่อนได้เลย เอาบัตรประชาชนทิ้งไว้ ก็ได้เด้ล่ะ คือเขาก็ได้ของไปใช้ แม่นบ่ ตอนแรกก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดอก นั่งงงกันอยู่ ยายลาวก็นั่งท่า สแกนแล้วก็สแกนอีก หมุนติ้วๆ อยู่ เนาะ โอ้ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เว้าสู่ฟังดอกพี่น้อง มันสถานการณ์มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทุกอย่าง โดยที่เฮาบ่ได้ตั้งท่าอิหยังไว้ดอกว่ามันสิเกิดหยังขึ้น แต่ถ้าเฮารับมือทัน รับมือไหว ก็คือจั่งได้ คันซั้น คันเฮาปล่อยทิ้งไว้ เฮาก็สิบ่ได้ยอดขาย มื้อนี้ก็ได้ โอ้ ก็ถือว่าวันที่ 1 ก็เงียบอยู่นะเนาะ ก็คันเว้าว่าเงียบ เงียบ แต่ว่าไอ้ลูกค้าบัตรประชารัฐนี่หลาย สมพอมันเงียบ <laughs> มื้อเลขออก ลืม เขาบ่มาซื้อหยัง เขาลุ้นเลขกัน ขนมเส้นแห้งคือเก่าพี่น้อง ลวก ลวกโดนปานใดก็บ่เปื่อยบ่ขาด เอาหมูยออีกไหมลูก เดี๋ยวเอาไปให้พี่เขา แม่ก็กินแค่นี้ก็พอละ แสบท้องเหมือนกัน ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย มื้อนี้เมื่อยแฮง ได้กินเผ็ดๆ ส่วงๆ บ๊ายบาย